ใจที่ผมพูดไหม ผมชอบเมนนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องลงทุนคือการเรียนรู้จากธุรกิจ ผมอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามนะ มันจะมีที่ไหนที่คุณใช้เงินพันกว่าบาทซื้อสินค้า แล้วได้ระบบธุรกิจสำเร็จรูป ที่คุณไม่ต้องไปลงทุนสินค้าเป็นแสนเป็นล้านหรือแม้แต่ระบบ support ที่เขามีให้อ่ะคิดง่ายๆถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ คุณจะต้องมีสินค้า หรือไม่ก็บริการที่คุณส่งมอบให้กับลูกค้า แล้วลูกค้ามาซื้อของแล้วคุณก็จะได้กำไรจากตรงนั้นถูกไหมยกตัวอย่างเช่น คุณอยากขายลูกชิ้นปิ้ง คุณขายดีแหละ วันนี้คุณขายหมดปุ๊บพรุ่งนี้คุณต้องลงทุน ขายหมดก็ต้องลงทุนลงทุนลงทุน แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนขายไม่ค่อยได้ล่ะ ฝนตกคนน้อยของเหลืออาจจะขายไม่ค่อยได้ก็ได้ นั่นคุณต้องแบกรับความเสี่ยงของการทำธุรกิจเองที่จะบอกว่า Droprich เป็นธุรกิจที่มอบโอกาสให้กับผู้คน ทีนี้มาดูกันว่า Droprich มอบโอกาสให้ยังไง ข้อแรกเลย คุณอยากเริ่มต้นทำธุรกิจ คุณมีทุนน้อย คุณสามารถเริ่มกับ Droprich ได้ เพราะมันเป็นการซื้อสินค้าแค่ไม่กี่ชิ้น และคุณก็สามารถเริ่มธุรกิจได้เลย ข้อ สอง คุณไม่มีความรู้เรื่องการทำธุรกิจอันนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่าบริษัทมีสอน ไม่ว่าจะเป็นที่ออฟฟิศหรือกลุ่มปิดของบริษัท ซึ่งสอนออนไลน์สอนทุกวัน คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ทำได้ แค่มีมือถือเครื่องเดียว ข้อ สาม ระบบ support อันนี้สำคัญมากๆ ต่อให้คุณทำธุรกิจเป็นทำธุรกิจเก่ง แต่ถ้าคุณไม่มีระบบ support คุณเหนื่อยแน่นอน หรือแม้แต่คนที่ทำไม่เป็นระบบ support ที่สำคัญมากๆ ข้อที่ สี่ ปิดประตูความเสี่ยง ปิดประตูความเสี่ยงไงครับ สมมติว่าคุณไปซื้อสินค้า คุณได้สินค้า คือการที่เราซื้อสินค้าแล้วเราได้สินค้านั้นเราคุ้มแล้วนะ Droprich ก็บอกคุณว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจนะเว้ยคุณก็เข้ามาเรียนรู้สิเรามีสอนทุกวันนะก็ต้องบอกว่า Droprich ปิดประตูความเสี่ยงให้แทบจะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนความรู้ในการทำธุรกิจ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนครับ คือการเรียนรู้มีกลุ่มมีระบบสอน ระบบ support ที่ทำให้คุณทำงานง่ายและไม่ต้องเหนื่อย คุณเข้าใจที่ผมพูดไหม